ป๊า ป๊า นอนยัง หิวอ่ะอ้วน
ไม่กินแล้วนอน
หนูหิว
ไม่ไปโควิด
ป๊าก็ทำอะไรให้หนูกินสิถ้าหนูหิวพี่รู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ย
เย้ หิว ทำอะไรให้เขากิน
เดี๋ยวมีอะไรให้กินเอง
กินอิ่มแล้วจะได้นอน
ไปนั่งเลย
กี่นาที
1 ชั่วโมงรอไปตีหนึ่งค่อยกิน
ไม่ได้ 10 นาที
ไม่ได้
ถ้าฉันโมโหหิวเธอรู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่กลัวเธอหรอก
แล้ว
รอไป เอ้ยมาหิวอะไรก็ไม่รู้ดึกดึกดื่นๆโอ้โหมะม่วงเน่าทำให้น้องนัทกินดีกว่า แล้วก็มาบ่นอ้วนอ้วนงงเฮ้ย มีกุ้งว่ะ น้องนัทชอบกินกุ้งมากเดี๋ยวต้องทำเป็นกุ้งดองซีอิ๊วดีกว่าง่ายๆ ไม่เคยคิดเลยว่าแบบ เที่ยงคืนอะ ต้องตื่นมาแกะกุ้งอะปกติอะก็ต้องแกะกุ้งให้เขากินอยู่แล้วแต่ว่าไม่เคยต้องมาแกะกุ้งตอนตีหนึ่งถ้าแบบไม่ติดโควิดนะออกไปกินง่ายกว่าเยอะ นี่ไม่รักแม่ทำให้เลย รู้สึก skill แกะกุ้งมันกระจอกลง เรียบร้อย กุ้งดอง
อันหนึ่งตอแหลละ
ตอนแหลไงอีกอะ
ให้เวลา10 นาทีกุ้งดองมาได้ไง
เธอแบบฉันเธอก็รู้ฉันมาสเตอร์เชฟ
เชื่อไหมชีวิตเนี้ยสิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือมีผัวเป็นคนนี้แหละ ถ้าไทยนี้พูดจริงตอแหล
ตอนแหล
โหกุ้งไซส์ใหญ่มากอ้วน
สูตรเนี้ยพี่ส่งตรงมาจาก Korea เลยพี่ไปเรียนกับเชฟที่เกาหลีเลย เป็นไงกรึบเข้าเนื้อ
ฟัง กรึบมาก
สุด
เด้งมากเฮ้ยแต่อร่อยจริงคือจะบอกเลยนะว่านาดอะโชคดีมากที่เป็นคนมีแฟนที่แบบทำกับข้าวเก่งมากนึกออกปะจะทำเป็นอาหารไทยอาหารจีนล่าสุดอาหารดองเกาหลีผัวก็ทำเลิศ
มันเกือบแล้วกัน
กุ้งตัวใหญ่ น้ำดองเข้าเนื้อ เค็มนิดๆหวานปลายลิ้นมีเผ็ดจี๊ดๆตามหลังแต่ถ้าวันเนี้ยมีแซลมอนดองด้วยมันจะเลิศ
ถ้ามีล่ะ ฉันทำไปแล้วฉันรอเป็นเมนูที่สองให้เธออยู่
เธอรู้ใจฉัน
อืม
รู้ได้ไงเนี่ย
ฉันเทพฉันรู้ว่าแค่นี้มันไม่พอเธอหรอก
<laughs> เฮ้ย
เธอไม่เห็นยากพี่ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วพี่เป็นซูเปอร์แมนหนู
โอ
แซลมอน้เนี้ยพี่ไปถึงนอร์เวย์พี่ข้ามเครื่องเขาเอลไป
<laughs> เมื่อกี้นะ
ใช่
เมื่อกี้ระหว่างหนูรออยู่นะ
ใช่พี่ไหว้โทรหลาม
โอ้โอ้เธอไม่ได้ทำเอง
ฉันทำเองกับมือ
โหแล้วหั่นแซลมอนแบบไม่เกรงใจอ่ะคือเป็นแซลมอนไซส์แบบกินเองที่บ้าน
ก็รู้นี่อย่างนี้พี่ต้องทำเองอยู่แล้วชิ้นมันใหญ่ขนาดนี้
ใหญ่มาก
อืม
ถ้าบอกว่ากุ้งเข้าเนื้อแล้วนะแซลมอนคือซึมสุด
หนูว่า10 นาทีพี่เก่งขนาดเนี้ยหนูว่าพี่สุดยอดป่ะ
หนูว่าพี่ตอแหลอยู่ตอนเนี้ย
พี่ไม่ได้ตอแหล
โอ้ หามาก ใหญ่กว่าตาใหญ่เกือบเท่าหน้า ที่สุด
สุดยอด
ต้องกินกับน้ำด้วยอ่ะคือน้ำมันอร่อยจริงๆอ่ะจนต้องอย่างเงี้ย ตักน้ำกับพริกนิดนึง อ๋อ กุ้งว่า10แซลมอนให้100
อ๋อ พอหรือยัง
ทำไมถามงั้นนะ
พอหรือยังสองอย่างพอหรือยัง
จริงๆก็อิ่มแล้วนะแต่ชีวิตนี้มีความฝันว่าแบบ เวลากินของดองเกาหลีอะอยากลองกินปลาหมึกดองแต่มันไม่มีร้านไหนทำ
ถ้าพี่บอกว่าพี่มีให้หนูกินอ่ะ
ว้าแล้วหนูจะไปไหนได้
พร้อมยัง
มา เฮ้ยปลาหมึกดองซีอิ๊วเกาหลี
รู้ไหมว่าปลาหมึกเนี้ยปลาไปถึงอ่าวไทย
ฮะ
ว่ายไปถึงอ่าวตังเกียตกหมึกขึ้นมาแล้วรีบตีรถกลับมาหาหนู
เธอเลิกบอกว่าตัวเองทำเองเธอไม่มีทางทำเองอยู่แล้ว
เธอไม่เชื่อฉันฉันเสียใจปลุกฉันมาเที่ยงคืน
เธอไม่ได้ทำเองอยู่แล้วแต่ว่าอร่อยมาก
เธอดูดิเธอดู ปึ๊บทุกอย่างจบ เหมือนบุญปั๊บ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 
ไม่เหนียวมีความยืดหยุ่นในปากเหมือนดิ้นได้คลีบอีกอ่ะ นะ แต่ตรงที่กรอบมาก
เลิศยืนหนึ่ง
มันฟินอ่ะ
เธอไม่สามารถไปหาผัวแบบฉันได้แล้ว
แล้วถ้าฉันอยากกินกระเจียวดองอ่ะ
พี่มีที่ดองมาหลายวันละ พร้อมกินเลย
กระเจียวใคร
เดี๋ยวพี่เอง
ที่เล่นไม่กล้ากินแบบนั้น อร่อย confirm แต่ว่าล่ะ เธอไม่ได้ทำเองอยู่แล้วเป็นไปไม่ได้เธอจะไปอ่าวนอร์เวย์ไปหาดตังเกียแล้วกุ้งนี่มาจากไหนนะ
กุ้งนี้มาจากอ่าวไทย
น่ะมันเป็นไปไม่ได้ใน10 นาที
ฮะ ฉันโมโหนะฉันทำเอง
เอามาจากไหนพูด
รันโคเรียดอง
โอ้โห
เรามีนวัตกรรมใหม่ๆมานำเสนอ korea dong
ของดองที่เป็นสูตรน้ำหมักแบบเกาหลีโดยที่ไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีและกินได้ใน10 นาที
อย่า
ก็ว่า พี่ไม่ได้ทำเองกับมืออยู่แล้ว
พี่ทำเองเนี่ยพี่แกะ
อ๋อ
แล้วพี่ก็เปิด
แกะเองกับมือ
แล้วพี่ก็เทใช่
อุ้ยแต่หนึ่งกระป๋องแพงไหมอะอ้วน
ราคาสบายๆกระเป๋า200กว่าบาท
ไม่ว่าจะเป็นทั้งแซลมอนตัวกุ้งหรือว่าจะเป็นสูตรใหม่ก็
ปลาหมึก 200กว่าบาท
อ๋อ
ชิวๆราคาแบบกันเองกิน3คน ข้าวอร่อยเลย
โอ้เยอะมาก
อันนี้2ป๋อง
ปริมาณคือ2 ป๋อง2 ป๋อง2 ป๋อง
ใช่แล้ว
เทเยอะมากใครจะกินหมด
เธอกินแค่นี้ปกติเธอกินคนเดียวหมด
<laughs> เล่แล้วถ้ากินไม่หมดน่ะ
อยู่ได้เดือนหนึ่ง
ฮะ
เก็บได้เดือนหนึ่ง
เอาดีๆ
จริงเขาดองมาแล้วไง
โห ครบมากเลยอ่ะเหมาะมากกับช่วงโควิดที่แบบว่าอยู่ๆเกิดหิวขึ้นมาก็ออกไปข้างนอกไม่ได้
ใช่
วันนี้คือรักอ้วนเพิ่มแบบอีก10 เท่า แต่ถ้ามีน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คงจะดี
แล้วถ้าพี่บอกว่าพี่มีอ่ะ
ยังพูดไม่ได้ขาดคำ
พี่ทำเองด้วย
เลิกตอแหลก่อนโอ้ย แล้วเป็นแบบว่าพริกกระเทียมแน่นๆอ่ะทำหน่อยทำเองกับมือทำไงนะ หอมมากกินคำแรกๆค่ะมันจะอร่อยมากแต่แบบพอสักพักนึงมันจะเลี่ยนเราก็ต้องมีซีฟู้ดมาตัด เซ็กซี่ไหม
อืม
อ้วน อร่อยอ่ะ
ใช่ไหมพี่ทำเองกับมือเลย
งั้นขอบคุณนะคะสำหรับมื้อดึกเดี๋ยวขึ้นไปเดี๋ยวหนูจะทำให้กับมือเลย
ไม่เอา
หนูทำให้กับปาก
ไม่ได้
อ่ะ
มันเผ็ดร้อนไป เผ็ดร้อน
<laughs> ไงแล้วแบบว่าคู่ไหนหิวดึกๆนะคะแล้วแบบอยากหาอะไรทานก็ต้อง
ที่สุดของของดองเกาหลีต้อง korea dong แล้วเขายังมีเมนูใหม่หมึกดองซีอิ๊วเกาหลี
อิ่มแยะ ขอบคุณนะคะอ้วน พี่ทำอาหารให้หนู
ได้
เดี๋ยวหนูขึ้นไปทำอะไรให้พี่ดีกว่า
ได้เลย
<laughs> หยุด ไม่ใช่ตรงนี้
ผมขายของเก่งมาละเทปนี้ รีวิวคู่ได้นะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบาย